สวัสดีครับจับจุดเทรดนี่เป็นอีกหนึ่งวิดีโอที่ต่อเนื่องจากวิดีโอ ที่แล้วที่ คุยเรื่อง premium discount เป็นหลักการเบื้องต้นสั้นๆ คือเวลาคุณนิยามเป็นใช่ป่ะเวลาคุณเทรดอันดับพอคุณคุณต้องใช้ให้เป็นว่าคุณใช้ยังไง อย่างเช่นตอนนี้เรานิยาม premium discount เราหรือ setup เราตัวเนี้ยจากหนึ่งชั่วโมงใช่ป่ะ เวลาเราเทรดเราก็ต้องไปเทรดใน time frame ย่อยอย่างเรารู้ว่าเราต้องการจะ sell ที่ premium อ่า buy ที่ discount แต่ตัวนี้ราคา break structure ตัวนี้ ดังนั้น ความสนใจเราอยู่ที่เราต้องการจะ sell ใช่ป่ะ ดังนั้นหลักการเบื้องต้นง่ายๆเราก็เทรดด้วย time frame ย่อยใช่ป่ะ time frame ย่อยวิธีการเทรดใช่ป่ะ อันนี้คือ setup ผมก็จะอ่าน time frame ย่อย ว่าราคามีการ engineer liquidity ยังไง แล้วก็วิ่งไปหาจุดที่ผมต้องการเทรดยังไงในในส่วนนี้ เบื้องต้นง่ายๆผมก็จะเปิดขึ้นมาสองชาร์ตเพื่อดูเพื่อดู time frame ย่อยเพื่อสัมพันธ์กับ time frame ใหญ่ยังไงอ่ะผมก็จะเปิดอย่างเช่นตัวนี้คือ เอ็กซ์ เอ ยู ผมก็จะเปิดชาร์ตอีกชาร์ตหนึ่งขึ้นมา ผมก็จะทำอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ผมก็จะเรียกกลุ่มชาร์ตแบบนี้กลุ่มชาร์ตผมผมก็จะมี tool กลุ่มชาร์ตผมก็จะกลุ่มชาร์ตผม แล้วก็ตัวนี้คือ time frame ใหญ่ผม time frame ที่ผมเป็น setup ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็จะมองไปสักห้านาทีหรือสิบห้านาที ผมก็จะมองเช่น ผมมองไปที่สัก ห้านาทีอ่ะเราดูสักห้านาทีแล้วย่อยหน่อยเพราะ time frame ย่อยแล้วก็ผมก็จะขยับมาตำแหน่งนี้ ผมก็จะ navigate ผมก็จะ tool ผมให้ tool ผมตัวเนี้ยมันก็จะเช็คว่า ขยับตำแหน่งชาร์ตให้เองเพื่อความง่ายผมก็คลิกตัวนี้เห็นปะดังนั้นผมก็จะเห็นว่า แล้วผมก็จะติ๊ก tool ผมตัวนี้เพื่อเพื่อดูจุดที่ผมโฟกัสคือหนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อ่ะเรารู้ว่าเราต้องการจะ sell ตรงที่เหนือตรงนี้ขึ้นไปปะ เราต้องการจะ sell ตรงที่เหนือตรงนี้ขึ้นไป ยกตัวอย่างนะครับ เวลาเราเทรดยังไงนะครับ เราต้องการจะ sell ตรงที่นี่ป่ะอ่ะ นี่คือเส้น แบ่งครึ่ง premium discount เราใช่ป่ะ เราดูราคาแล้วคุณเห็นไหมอันดับแรกราคามาตรงนี้ป่ะอะไรแรกนี่คือที่ผมเรียกว่าคุณต้องอ่าน internal structure เห็นไหมเนี่ย นี่ high low ราคา break high ป่ะเนี่ย high low คุณดูเห็นป่ะตอนเนี้ย ไม่ break low เห็นป่ะไม่ break low ไม่ break low engineer liquidity อ่า engineer liquidity อ่าตัวนี้มาครึ่งหนึ่ง เบรกแล้วตัวนี้เป็นโอกาสแรก แต่ที่ผมบอกว่า วิดีโอก่อนนี้ถ้าคุณจะให้ได้ดีคุณต้องเทรดเทรดยิ่งยิ่ง retest สูงยิ่งดีหาจุดอ้างอิง หาจุดอ้างอิงด้วย พี โอ ไอ ครับป่ะอย่างเช่นตัวนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เรานิยาม Fair Value Gap Order Block Breaker Block เราเราก็ดูอย่างเช่นตัวนี้ลงมาใช่ป่ะ อย่างตัวนี้ลงมาคุณเห็นไหมจุดแรกราคาอยู่ตรงนี้ที่ราคาเบรกเราสังเกตดู ตอนนี้ก่อนที่ราคาจะเบรกเราจะเห็น order block น้อยอยู่ตรงนี้ พอเบรกตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็คุณอ้างอิงหนึ่งนี่คือราคาแรกผมก็สนใจ Fair Value Gap ตรงนี้ ผมจะสนใจจุดที่ผมสนใจหนึ่ง Fair Value Gap ตรงนี้ สอง Fair Value Gap ตรงนี้ เพราะว่าราคาเบรกลงมา take liquidity ตรงนี้ ดังนั้นหลักหลักหลักการที่ผมสนใจคือหนึ่งผมต้องการเห็นราคา take liquidity เห็นปะ <coughs> เนี่ย แล้วตัวนี้เบรกนี่คือจุดอย่างนี้แล้ว ตัวที่สองทำไมผมสนใจ take liquidity ตรงนี้ และเบรกตัวนี้ลงมาใช่ปะนี่ดังนั้น นี่คือในใน time frame ย่อยที่ผมสนใจคือ ผมสนใจผมก็จะตัวนี้ ตัวที่ผมสนใจคือตัวนี้ นี่คือจุดแรกที่ผมสนใจคือตัวนี้อ่ะ mark ตัวนี้เป็นว่าผมสนใจตัวนี้อ่ะสนใจตัวนี้ นี่จุดแรกที่ผมสนใจ อีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่ผมสนใจคือ ตัวนี้อ่าตัวนี้ ผมสนใจสองตัวนี้ ผมก็จะดูสองตัวนี้ผมจะ เดี๋ยวผมก็จะ นี่ นี่ จุดที่ผมต้องการ ผมก็จะดูอ่ะ ผมก็จะดูราคามาไงเฉพาะหนึ่งผมก็จะดูราคามาอ่ะ ราคามาตัวเนี้ย คือราคากลับมาตัวเนี้ย ผมจะดูหนึ่งราคาทำไมเราสนใจราคามา คือหนึ่งเราต้องการว่าขาใหญ่เขาสะสมมาเดินไงเหรอจับคู่คือเขาเทรดยังไงคุณเห็นไหมเนี่ย ราคาลงมา ราคาลงมาไม่ไม่เบรกตัวนี้ป่ะ ไม่เบรกตัวนี้นะมาก็ว่าเขาล่า stop คนที่พยายาม คนที่พยายามเทรดก่อน คนที่พยายามเทรดตรงเนี้ยเขาล่า stop เขาล่า stop เพื่อเพื่อทำไมเพื่อให้คนพวกเนี้ยกำไรนิดหน่อย แต่ราคาไม่เบรกพวกเนี้ย พวกเนี้ยก็จะดันราคาขึ้นไป แล้วก็คุณดูรอบสองราคา engineer อะไรคิดได้ป่ะ low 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 คุณเห็นไหม หนึ่งสองสาม low พวกนี้คือ failure swing failure swing จะทำให้ที่ผมบอกว่า failure swing จะทำให้ราคาวิ่งไปได้ง่าย แล้วก็เราหาจุดที่เข้าเทรดได้ป่ะนี่คือ จุดที่ผมสนใจคือตรงนี้ และตรงนี้ในของ order block ของ time frame ใหญ่ใช่ไหมดังนั้นนี่คือ key หลักเวลาคุณนิยาม premium discount เป็น คุณหา พี โอ ไอ เป็นคุณใช้ time frame ย่อยเพื่อ เพื่อซูมซูมในการก็เทรดหรือหาจุดว่าคุณควรเทรดจากไหนแล้ว แล้วก็พอมาถึงปั๊บถึงเงี้ย ถึงจุดคุณอย่างเงี้ย ถึงจุดคุณนี้คุณทำไงต่อ คุณอ่าน time frame ย่อยลงไปอีกหรืออ่าน price action ประกอบ คือราคามันจะบอกอันดับแรก คุณต้องการจะ sell ใช่ปะ คุณต้องการเห็นว่า price action ตรงนี้ เปิดเผยมาว่าเป็น sell structure หรือเปลี่ยนจาก buy เป็น sell ดังนั้นเบื้องต้นง่ายๆเราก็ดูหนึ่งราคา reject ราคา break structure ใช่ปะนี่คือเราคุยง่ายๆนะ คุณเห็นไหมอ่ะ คุณดูอย่างเนี้ยราคามาถึงจุดนี้ทำไมเราถามตัวเองทำไมทำไมราคามันใน low ใช่ปะ ทำไมราคา reject อ่า ถ้าคุณเปิดใน time frame ย่อยตัวเนี้ย ถ้าเปิดใน time frame high ใช่ปะคุณก็เห็นว่า high มาอย่างเงี้ย low เงี้ย อ่า ถ้าคุณเปิด time frame ย่อยนี่คือระดับแท่งเทียนหางแท่งเทียนคุณจะเห็นว่า take liquidity ตรงนี้ อ่าแล้วว่า take liquidity ตรงนี้มาทำ new high ใช่ปะ แล้ว low ตรงนี้ใช่ปะ low แล้ว break low ใช่ปะอ่า ตอนนี้คือ เอส เอ็ม อาร์ ใช่ป่ะ S ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นตรงไหน มันเกิดขึ้นตรงที่ นี่ไง ตรงเนี้ยของเราตรงที่เราโฟกัสไง ตรงที่เราโฟกัส นั่นคือจุดแรก เราก็ดูราคาปิดใช่ป่ะในราคาเบรกได้ปิดได้อย่างเงี้ย นี่คือจุดแรกเราก็จะเทรดตรงนี้ แล้วเทรดตรงนี้ แล้วสอง พอเราหาจุดเข้าไปแล้วเราดูว่าตัวต้านคือว่ามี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 ข้อมูลอะไรหรือเชิงเทคนิค เราวิเคราะห์มาตัวไหนเชิงการทำงานออเดอร์เนี่ยตัวไหนที่จะทำให้ราคาวิ่งง่ายใช่ปะคุณเห็นไหมว่าหนึ่ง low ตัวนี้ราคายังไม่ take low ตัวนี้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 ป่ะคือยังไม่ take คือหมายว่าเวลาราคาขึ้นไปเงี้ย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 ป่ะ low ตัวนี้มันไม่เบรกมันต่างจาก low ตัวนี้เห็นป่ะต่างจาก low ตัวนี้ low ตัวเนี้ยมัน take break แล้วก็ขึ้นไปอย่างงี้ ดังนั้น low ตัวเนี้ยมันจะแข็ง คือหมายความว่าเวลาราคาลงมาจะไปต่อยากในขณะที่ low ลักษณะนี้เห็นป่ะคนที่เทรดขาสวิงตัวนี้ก็จะ stop loss ตัวนี้ คนที่เทรดขาสวิงตัวนี้ก็จะ stop loss ตัวนี้ คนที่เทรดขาสวิงตัวนี้เทรด buy นะครับก็จะ stop loss ตัวนี้ป่ะดังนั้น stop loss ตัวเนี้ย stop loss ตัวเนี้ยมันทำให้เกิดราคาวิ่งมาง่ายใช่ป่ะราคาวิ่งมาง่ายเขาก็เลยเรียกว่า low resistance liquidity ใช่ป่ะคือ liquidity พวกนี้มันมีตัวต้านทานน้อย มันก็จะทำให้ราคาง่ายใช่ป่ะดังนั้นเวลาเราเทรดใช่ป่ะเวลาเราหนึ่งหา premium discount หา setup ได้แล้วปัจจัยหนึ่งที่เราต้องมองว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวที่ราคามันจะวิ่งมาเนี่ยวิ่งไปเนี่ยมันจะวิ่งไปง่ายแล้วแบบนี่คือไอ้ตัวเนี้ยคือที่เขาเรียกว่าขาใหญ่เขาก็จะทำตัวนี้ว่าที่เขาเรียกว่าปูทางเพื่อจะทำให้ราคาวิ่งง่ายปูทางหรือเขาก็จะเรียกว่า engineer liquidity ไว้ตรงเนี้ยเพื่อเพื่อที่จะเขาเทรดในขณะเดียวกันตอนที่เขาก็เทรดตรงเนี้ยตัวนี้มันก็จะเปิดโอกาสให้เขาออกใช่ป่ะแล้วตัวนี้ยิ่งเทรดง่ายกว่าเดิมมาถ้าคุณอ่านเกมตัวนี้ออกตัวนี้ยิ่งเทรดง่ายกว่าเดิม ราคาลงมากลับมาอีกรอบตัวนี้ก็เทรดง่ายนี่คือวิธีการใช้ Premium Discount ผสมกับ setup ครับ อย่าลืมกด Like กด Share เพื่อรอติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ